ผมว่าประวัติของ Bill Gates เนี่ยโอ้โหมันมีหลากหลายเรื่องราวนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ออกมาเป็นหนังสือที่ถูกถ่ายทอดโดยคนอื่น ผ่านข้อมูลที่ไปศึกษามา หรือคนรอบข้างตัว Bill Gates ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ และถ้าพูดถึงหนังสือในตำนานที่โอ้โหออกมานานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 1995 ก็คือ The Road Ahead นะครับ แต่ก็ไม่ใช่เป็นหนังสือที่ Bill Gates เขียนเพียงคนเดียวนะครับ เพราะว่ามีนักเขียนร่วมอีกถึง 2 คนมาเขียนร่วมนะครับ ซึ่งผมว่าก็ไม่ใช่ Bill Gates โดยตรงซะทีเดียวนะครับ แต่หนังสือเล่มใหม่ของเขาก็คือหนังสือ Source Code My Beginning เล่มนี้เนี่ยคือ Bill Gates ตั้งใจถ่ายทอดทุกอย่างจากประสบการณ์เรื่องราวของเขาออกมาเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับ เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆนะครับ ที่ผมจะมาพูดคุยกันในพอดแคสต์ EP นี้ เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Book. Reading is magic.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Book นะครับวันนี้จะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของหนังสือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยประสิทธิภาพในการอ่านหนังสือของส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ลดน้อยลงไปมากนะครับกว่าจะอ่านจบได้แต่ละเล่มเนี่ยใช้เวลามากๆนะครับเนื่องจากมันมีสิ่งรบกวน noise ต่างๆมากมายนะครับผมว่าหลายคนที่เป็นหนอนหนังสือถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยกับยุคนี้เนี่ยผมว่าหลายคนก็น่าจะประสบพบเจอกับปัญหาคล้ายๆกันนะครับก็คืออ่านหนังสือจบยากแล้วก็กว่าจะจบเล่มนึงเนี่ยก็นานไม่เหมือนในยุคก่อนนะครับโอ้โหอ่านได้ปีนึง 40-50 เล่มสบายๆนะครับ ซึ่งถ้าเราพูดถึงชื่อของ Bill Gates นะครับผมว่าหลายคนก็จะนึกถึงภาพของมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้ง Microsoft นักการกุศลที่ทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนะครับหรือภาพของชายใส่แว่นใจดีที่กลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคของเรามาหลายสิบปีแล้วนะครับ ภาพเหล่านี้คือ Bill Gates ที่เราทุกคนคุ้นเคยดี แต่หลายคนน่าจะสงสัยกันนะครับว่าก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นตำนานแบบที่เราเห็นเนี่ยเขาเป็นใครและหนังสือเล่มนี้นะครับเล่มใหม่ก็คือ Source Code ก็คือเป็นเล่มที่บอกเล่าเรื่องราวละเอียดที่สุดนะครับเกี่ยวกับชีวิตตั้งแต่วัยเด็กของเขานะครับก่อนที่จะกลายมาเป็น Bill Gates ในวัยผู้ใหญ่ในทุกวันนี้นะครับพอดแคสต์ EP นี้ก็จะมี spoil เนื้อหาบางส่วนนะครับที่ผมก็อยากจะมาเล่าสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะมันเป็น biography นะครับยังไงก็เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องราวประวัติชีวิตของ Bill Gates อยู่แล้ว เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในปี 1955 ที่เมืองซีแอตเทิลนะครับวิลเลียมเฮนรี่เกตส์หรือบิลเกตส์เกิดในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างดีนะครับพ่อของเขาบิลเกตส์ซีเนียร์เนี่ยเป็นทนายความที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากส่วนแม่ของเขาก็คือแมรี่เกตส์ที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับในพอดแคสต์ EP ก่อนหน้าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและทำงานเพื่อสังคมเยอะมากๆนะครับ แน่นอนว่ามันคือชีวิตที่ดูเหมือนจะ perfect ถูกปูทางมาอย่างดีแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเด็กชายบิลเกตส์กลับเป็นส่วนผสมที่แปลกประหลาดและรับมือได้ยากมากๆนะครับในด้านหนึ่งเนี่ยเขาคือเด็กที่มี IQ สูงมากๆฉลาดเกินวัยอย่างเห็นได้ชัดแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาคือเด็กที่มีความดื้อรั้น มีความเป็นกบฏสูง มีความหยิ่งยโส และในขณะเดียวกันก็รู้สึกไม่มั่นคงในใจของตัวเขาเองอย่างรุนแรง เกตมักจะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองสนใจจนไม่รับรู้โลกรอบข้างนะครับ ไม่เข้าใจการเข้าสังคม และบางครั้งเนี่ยก็เผลอทำตัวหยาบคาย โดยไม่รู้ว่ามันกระทบกระเทือนกับคนอื่น ตัวของเกตก็ยอมรับในหนังสือของเขานะครับว่าถ้าเขาเกิดมาในยุคนี้เนี่ยเขาอาจจะถูกวินิจฉัยว่าอาจจะเป็นโรคออทิสติกเทียมเลยก็ว่าได้นะครับ ที่โหเด็กๆหลายคนเป็นกันนะครับในยุคที่มันมีสิ่งเร้ามากมาย พ่อกับแม่ของเกตก็ไม่รู้ว่าจะรับมือกับลูกชายคนนี้ยังไงนะครับ พวกเขาทั้งสนับสนุนและพยายามที่จะกดดัน แต่มันก็มีการทะเลาะกันหลายครั้งนะครับ ระหว่างบิลกับพ่อแม่ของเขา จนถึงขั้นที่ต้องพาไปพบนักบำบัดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งโชคดีที่นักบำบัดคนนั้นเข้าใจและให้คำแนะนำที่ดีกับครอบครัว แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตวัยเด็กของเขา ไม่ใช่การเข้าพบนักบำบัดนะครับ แต่คือการที่เขาได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเอกชนที่ชื่อว่าเลคไซด์โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมีแนวคิดเสรี และให้การสนับสนุนนักเรียนอย่างเต็มที่ ซึ่งมันเหมาะกับเด็กที่ตัวเล็กและเสียงแหลมอย่างเขานะครับ และที่เลคไซด์นี่เองนะครับที่มันได้นำพาเกตไปพบกับสิ่งใหม่ๆ และจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง เพราะว่าในยุคปี 1960 คอมพิวเตอร์มันยังเป็นของหายากและมีขนาดใหญ่โอ้โหเท่าห้องสมุดนะครับเมื่อก่อนเนี่ย ผู้ปกครองของโรงเรียนเลคไซด์กลับมองการไกลนะครับ พวกเขารวบรวมเงินกันซื้อเวลาใช้งานคอมพิวเตอร์แบบแบ่งเวลาของบริษัท General Electric พร้อมกับติดตั้งเครื่องเทเลไทป์หรือโทรพิมพ์ไว้ที่โรงเรียนนะครับ ให้ลองนึกภาพตามนะครับ ในยุคที่เด็กคนอื่นเล่นกีฬาออกไปหากิจกรรมสันทนาการนะครับ Bill Gates ในวัยเพียง 13 ปี เขากลับนั่งอยู่ในหน้าเครื่องเทเลไทป์พิมพ์ชุดคำสั่ง ส่งไปยังคอมพิวเตอร์ที่มันอยู่ห่างไกล และรอให้มันพิมพ์ผลลัพธ์กลับมาบนกระดาษ มันคือเวทมนต์สำหรับตัวของเกตนะครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความหลงใหลที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้ ที่นี่นี่เองนะครับที่เขาได้พบกับ Paul Allen เพื่อนรุ่นพี่ที่มีความหลงใหลในคอมพิวเตอร์เหมือนกัน ทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนซี้ที่ใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ในห้องคอมพิวเตอร์ พวกเขาไม่ได้แค่เล่นนะครับ แต่เริ่มศึกษาเขียนโปรแกรมลองผิดลองถูก จนถึงขั้นโดดเรียนเพื่อไปหมกตัวอยู่กับมัน และความสามารถของพวกเขาก็ฉายแววออกมาอย่างรวดเร็ว พวกเขาเริ่มรับงานเขียนซอฟต์แวร์ให้กับบริษัทแถบซีแอตเทิลนะครับ และที่น่าสนใจก็คือตอนที่โรงเรียนเปลี่ยนเป็นโรงเรียนแบบเรียนรวมทั้งชายและหญิงนะครับ เกตและเพื่อนๆได้รับมอบหมายให้เขียนโปรแกรมจัดตารางเรียน ซึ่งคือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า source code ของ Bill Gates ไม่ใช่แค่ความฉลาดนะครับ แต่คือความสามารถในการมองเห็นปัญหาและใช้การเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ไขปัญหานั้น ชีวิตของ Bill Gates ดูเหมือนจะพุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับ แต่มันก็มีโศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อเคน อีแวนส์เพื่อนสนิทที่สุดของเขาและเป็นหนึ่งในกลุ่มโปรแกรมเมอร์ที่โรงเรียนเรกไซด์ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุปีนเขา เกตก็ได้เล่าถึงวันที่ไปบ้านของเพื่อนหลังพิธีศพ เขาเห็นแม่ของเคนขดตัวร้องไห้อยู่บนโซฟา และในวินาทีนั้นเองนะครับ เขาก็เข้าใจนะครับว่า แม้เขาจะเสียใจแค่ไหน มันก็เทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดของผู้เป็นแม่ เคนคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเกตแต่มันเทียบไม่ได้เลยนะครับกับความรู้สึกของแม่ของเคนที่เกิดขึ้น เหตุการณ์นี้เนี่ยมันได้ทิ้งบาดแผลลึกไว้ในใจของ Bill Gates และทำให้เขาเข้าใจถึงความเปราะบางของชีวิตมากขึ้น หลายปีต่อมาเกตส์ก็ยังคิดถึงเพื่อนคนนี้อยู่เสมอ เขาและพ่อของเคนเชื่อว่าถ้าหากเคนส์อีแวนยังมีชีวิตอยู่ เขาจะต้องกลายเป็นผู้ร่วมก่อตั้งคนที่ 3 ของ Microsoft อย่างแน่นอน โอ้โห นี่คือข้อมูลที่ผมว่าหลายคนน่าจะไม่เคยรับรู้มาก่อนนะครับ เกี่ยวกับ Bill Gates ผมเองก็เพิ่งได้รับรู้จากหนังสือเล่มนี้เช่นเดียวกัน หลังจากเรียนจบที่เลคไซด์ด้วยคะแนนที่เกือบจะ perfect มากๆนะครับ เขาก็ได้เข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยระดับโลกอย่างฮาร์วาร์ดในปี 1973 ตอนนั้นเขายังคงใช้ชีวิตแบบเด็กเนิร์ด ก็คือไม่สนใจเข้าสังคม แต่กลับไปหมกตัวอยู่ที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า iGen ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเพิ่งได้เครื่องมินิคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่อย่าง DEC PDP-10 มาใช้งานนะครับ เขาก็ทุ่มเทเวลาให้กับการเขียนโปรแกรมจนแทบไม่ได้เข้าเรียน แต่อาศัยความสามารถในการอ่านหนังสือแบบอัดเข้าหัวก่อนสอบ สุดท้ายเขาก็เอาตัวรอดมาได้ ชีวิตในฮาร์วาร์ดของเขาเนี่ยควรที่จะดำเนินไปเรื่อยๆ จนเรียนจบเหมือนคนอื่นนะครับ ถ้าไม่ใช่เพราะวันหนึ่งในเดือนธันวาคมปี 1974 ตอนนั้นเนี่ย Paul Allen ที่ย้ายไปทำงานที่บอสตัน ได้วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหา Bill Gates พร้อมกับนิตยสาร Popular Electronics ฉบับเดือนมกราคมปี 1975 บนหน้าปกนิตยสารฉบับนั้น คือรูปของคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่ชื่อว่า Altair 8800 ซึ่งผลิตโดยบริษัทเล็กๆ ที่ชื่อว่า MITS ในเมืองอัลบูเคอร์กี มันถูกประกาศว่าเป็นไมโครคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลก ที่คนทั่วไปสามารถซื้อมาประกอบเองได้ในราคาไม่ถึง 400 ดอลลาร์ ซึ่งวินาทีนั้นนั่นเองนะครับที่ทำให้พวกเขาทั้งสองคนแทบจะสติแตกเลยก็ว่าได้ พวกเขารู้มาตลอดนะครับว่าการปฏิวัติคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลกำลังจะมาถึง แต่ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ และที่สำคัญก็คือมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นโดยที่ไม่มีพวกเขา แต่เกตส์ก็มองเห็นโอกาสในวิกฤตเครื่อง Altair ที่ทรงพลังเครื่องนี้นะครับ ตอนนั้นมันยังเป็นแค่กล่องเปล่าๆที่ยังไม่มีซอฟต์แวร์ใดๆให้ใช้งาน มันยังพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำนะครับ และนี่คือช่องว่างที่พวกเขาสามารถเข้าไปเติมเต็มได้ ทั้งคู่ตัดสินใจเลยนะครับว่าจะต้องเขียนโปรแกรมภาษาเบสิกซึ่งเป็นภาษาง่ายๆ ที่ได้รับความนิยมในตอนนั้นให้สามารถทำงานบนเครื่อง Altair ได้ ปัญหาก็คือพวกเขาไม่มีเครื่อง Altair อยู่ในมือแม้แต่เครื่องเดียว สิ่งที่พวกเขาทำหลังจากนั้นก็คือหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการคอมพิวเตอร์ Paul Allen ใช้ความสามารถของเขาในการศึกษาคู่มือของชิป Intel 8080 ซึ่งเป็นหัวใจของ Altair แล้วเขียนโปรแกรมจำลองการทำงานของเครื่อง Altair ขึ้นมา บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของ Harvard ส่วนเกตส์รับหน้าที่หลักในการเขียนตัวแปลภาษาเบสิกทั้งวันทั้งคืนติดต่อกันนานถึง 8 สัปดาห์ พวกเขาแทบไม่ได้นอนนะครับ กินพิซซ่าและดื่มโค้กอยู่ในห้องพัก เพื่อแข่งกับเวลา และเมื่อโปรแกรมมันใกล้จะเสร็จ พวกเขาก็รวบรวมความกล้าโทรศัพท์ไปหาเอสโรเบิร์ตประธานบริษัทมิสโดยโกหกไปว่าพวกเขามีโปรแกรมภาษาเบสิกที่ทำงานบนเครื่อง Altair ได้แล้ว และต้องการเข้าไปสาธิตให้ดู ซึ่งทางมิสก็ตอบตกลงอย่างไม่น่าเชื่อ Paul Allen รับหน้าที่บินไปยังอัลบูเคอร์กีพร้อมกับเทปกระดาษที่บรรจุโค้ดโปรแกรมของพวกเขาอยู่ เรื่องที่น่าสนใจก็คืออัลเลนเพิ่งจะนึกออกตอนอยู่บนเครื่องบินนะครับว่าเขายังไม่ได้เขียนโปรแกรมส่วนที่ใช้ในการโหลดโค้ดจากเทปเข้าไปในเครื่อง Altair เลย เขาต้องเขียนโค้ดส่วนสำคัญนี้ด้วยมือบนเครื่องบิน โดยที่ภาวนาว่ามันจะทำงานได้อย่างถูกต้อง เมื่อไปถึงมิสท่ามกลางสายตาของเอ็ดโรเบิร์ตและทีมงานนะครับอัลเลนค่อยๆป้อนโค้ดของเขาเข้าไปในเครื่อง Altair ทุกคนในห้องเนี่ยลุ้นจนแทบจะหยุดหายใจนะครับในตอนนั้น และเขาก็พิมพ์คำสั่ง print 2บวก2ลงไป เครื่องพิมพ์ดีดที่เชื่อมต่ออยู่กับเครื่องก็ตอบสนองกลับมาเสียงดังเลยนะครับว่า 4 มันแสดงให้เห็นนะครับว่ามันทำงานได้จริงๆ โปรแกรมที่เขียนขึ้นโดยไม่เคยได้สัมผัสกับเครื่องจริง แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ มันเป็นเรื่องที่ perfect มากๆนะครับเรื่องนี้กลับทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบมิสตกลงซื้อลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ของพวกเขาทันที และนั่นคือจุดกำเนิดของผลิตภัณฑ์แรกในประวัติศาสตร์ของ Microsoft ณ จุดนั้นเอง Bill Gates ก็ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต เขาลาออกจากฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลก เพื่อย้ายไปอัลบูเคอร์กีพร้อมกับ Paul Allen และก่อตั้งบริษัทเล็กๆที่ชื่อว่า Microsoft ซึ่งย่อมาจาก Micro Computer Software ขึ้นในปี 1975 และที่เหลือก็คือประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ ผมว่าบทเรียนจากหนังสือเล่มแรกที่จะออกมาเป็นชุด 3 เล่มที่ Bill Gates จะเขียนนะครับ นี่คือช่วงที่แทบจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก่อนที่จะสร้าง Bill Gates ที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับ มันคือเรื่องราวชีวิตในวัยเยาว์ของ Bill Gates ที่มันแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของโชคนะครับ หรือความฉลาดเพียงอย่างเดียว แน่นอนนะครับว่าเกตเกิดมาในครอบครัวที่ดูเหมือนจะพร้อมได้เรียนในโรงเรียนที่ดี และได้เจอกับคอมพิวเตอร์ในเวลาที่มันเหมาะสมมากๆ แต่โชคมันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ หากไม่มีความหลงใหลอย่างบ้าคลั่ง ความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ และความกล้าที่จะเสี่ยงเดิมพันกับอนาคต ที่แทบจะมองไม่เห็นเลยในตอนนั้น และที่สำคัญที่สุดก็คือการมีคู่หูรู้ใจอย่าง Paul Allen โลกก็อาจจะไม่มีบริษัทที่ชื่อ Microsoft และไม่มี Bill Gates อย่างที่เรารู้จักกันในวันนี้นะครับ และนี่คือบทเรียนจากหนังสือ Source Code ของเขานะครับ Source Code คือรหัสต้นฉบับที่ถูกเขียนขึ้นในช่วง 20 ปีแรกของชีวิต Bill Gates ซึ่งได้กลายเป็นรากฐานของทุกสิ่งที่เขาทำในเวลาต่อมา และมันคือเรื่องราวที่พิสูจน์ให้เห็นว่าบางครั้งเด็กเนิร์ดที่ไม่มีใครเข้าใจ ก็อาจจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้เช่นกัน สำหรับเรื่องราวของหนังสือ Source Code My Beginning ของ Bill Gates ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ